เสียอาการหนักมาก กรีน อัษฎาพร ถึงกับเสียอาการ กรี๊ด ทิม พิธาออกสื่อหลังเจอตัวจริง ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ฮอตเกินต้านจริงๆ ถึงแม้จะไม่ได้นั่งแท่นนายกก็ตาม สำหรับทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นขวัญใจสาวๆทุกเพศทุกวัยจริงๆ ชนิดที่ว่าใครเจอตัวจริงยิ่งต้องขอมีรูปคู่เช่นเดียวกับดารามีชื่อเสียงอย่างนางเอกสาวสวย กรีน อัษฎาพร ก็ยังเสียอาการเก็บทรงไม่อยู่ เมื่อได้มาร่วมงานอีเวนต์เดียวกันกับทิม และได้เจอตัวเป็นๆในรอบกาล่าละครเวที Waterfall โดยขณะที่สาวกรีนกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เธอได้เผลอกรี๊ดทิม หลังเธอเหลือบตาไปเห็นอีกฝ่ายกำลังเดินเข้ามาในงาน ซึ่งเจ้าตัวตื่นเต้นถึงขั้นยกมือป้องปากร้องกรี๊ดด้วยความดีใจ แถมพูดว่า อุ๊ยคุณทิมพิธา ฉันชอบเขา ฉันเพิ่งเห็น อุ๊ย ถ่ายรูปกับเขาได้ไหมอะ งานนี้บรรดาแฟนคลับเห็น reaction สาวกรีนแล้ว ก็อดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวไม่ได้เลยจ้า